ธุรกิจของตี๋ ธนพล รุ่นน้องแอฟ ทักษอร ส่องความรวย ตี๋ ธนพล เด็กรุ่นน้องที่ประกาศชอบแอฟ ทักษอร ไม่น้อยหน้าโบนันซ่า วันนี้ทีมข่าวจะพาทุกท่านมาส่องความรวยตี๋ ธนพล เด็กรุ่นน้องที่ประกาศชอบแอฟ ทักษอร ดีกรีไม่น้อยหน้า ทายาทโบนันซ่าเขาใหญ่ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์กันในสังคม เมื่อวงในลือสะพัด คุณแม่นางเอกแอบมีรักใหม่ ซึ่งโลกออนไลน์ต่างก็พุ่งเป้าไปที่ แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่นับวันต้องบอกว่ายิ่งโสดยิ่งแซ่บ ซึ่งงานนี้โลกโซเชียลก็ต่างจับตามอง หนุ่มหน้าอ่อนอย่างตี๋ ธนพล ที่เคยประกาศชอบผู้หญิงอย่างแอฟ ทักษอรกลางรายการสามแซ่บ จนทำให้แอฟ ทักษอรถึงกับเสียอาการอย่างหนักเลยทีเดียว และหากย้อนกลับไป ครั้งหนึ่ง ตี๋ ธนพลนั้นเคยได้โพสต์รูปคู่กับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว และได้โพสต์ระบุข้อความว่า นางฟ้าในดวงใจ ปล ชีวิตได้คอมพลีทแล้ว เห็นหน้านิ่งๆแบบนี้ ในใจคือไม่ไหวแล้ว ซึ่งก็ชัดเจนว่า ตี๋ ธนพลนั้นแอบชอบแอฟ ทักษอรมานานมากเลยทีเดียว และหลังจากกลายเป็นข่าวดัง ตี๋ ธนพลนั้นก็ได้เปิดใจอีกครั้งแรกว่า รู้สึกดีใจและขอบคุณที่ทุกคนให้ความสนใจ ถามว่าจริงหรือเปล่าที่ซุ่มคบกัน อันนี้ต้องให้พี่แอฟตอบแล้วกันครับ มีการพูดคุยกันปกติทางอินสตาแกรม เวลาที่ตี๋ลงรูป พี่แอฟก็จะคอยมาคอมเมนต์และกดไลค์ให้กำลังใจ เวลาพี่แอฟลงรูป ตี๋ก็เข้าไปให้กำลังใจ แต่ไม่ได้มีคอนแทคติดต่อกันส่วนตัว ส่วนคนที่พี่แอฟคุยด้วยเป็นใคร คงต้องให้พี่แอฟเป็นคนบอกเอง แต่ส่วนตัวแล้ว ตี๋ชื่นชมและชอบพี่แอฟอยู่แล้ว อย่างที่ทุกคนรู้ ตี๋ชอบผู้หญิงสไตล์นี้ ที่มีความน่ารักความสวยจากภายใน ส่วนที่หลายคนตีความว่า ตี๋คือเด็กคนนั้นที่พี่แอฟคุย ถ้าตี๋เป็นคนนั้นได้ก็คงจะดีมากๆครับ ความจริงแล้วจะใช่ตี๋หรือไม่ใช่ ตี๋เองก็ตอบไม่ได้ ตี๋ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เป็นเรื่องที่พี่แอฟต้องมาตอบเอง ตี๋ยอมรับว่าชอบพี่แอฟ เคยบอกพี่แอฟแล้วตอนไปออกรายการด้วยกัน และในรายการก็มีการเล่นเกมทำกิจกรรมร่วมกัน ตอนนั้นไม่คิดว่าจะได้จับคู่กับพี่แอฟ เพราะไปด้วยกันสามคน แต่สุดท้ายก็ได้คู่กัน เหมือนโชคเข้าข้าง โชคดีมาก และในวันนี้ส่องความรวยตี๋ ธนพล เด็กรุ่นน้องที่ประกาศชอบแอฟ ทักษอร รุ่นพี่ที่อายุมากกว่า สิบสี่ ปี โดยตี๋ ธนพลเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดคูลบอยคูลบายจีแพค โดยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงานการแสดงเรื่องแรก Part Time The Series วัยกล้าฝัน ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเป็นที่รู้จักจากการแสดงซีรีส์วายชื่อดัง อย่างบทหมอบีม ในเดือนเกี้ยวเดือน Two Moons The Series นอกจากนี้ ตี๋ ธนพล ยังมีกิจการส่วนตัวเป็นรีสอร์ทและร้านน้ำอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ อีกทั้งงานอดิเรกของตี๋ ธนพลเวลาว่างก็จะพาคุณแม่ไปทานอาหารอร่อยๆ ช้อปปิ้ง และเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งตี๋ ธนพลก็ไม่พลาดที่จะอวดความน่ารักของแม่ลูกให้แฟนคลับได้ชมกันอยู่เสมอ